ไปดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะตำรวจบุกรวบแก๊งนักท่องเที่ยวชาวจีน สี่สิบแปด คนค่ะไปเปิดห้องคาราโอเกะจัดปาร์ตี้ยากัน
ครับ
ในอาบอบนวดอีกทีหนึ่งนะ
ในอาบอบนวด
ในอาบอบนวดอีกทีหนึ่งมีร้านคาราโอเกะอยู่ในนั้นค่ะแล้วบุกเข้าไปเนี่ยเจอปาร์ตี้ยาเสพติดเลยนะคะที่อาบอบนวดเมรีนะคะเมรีอาบอบนวดที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ในนั้นเนี่ยมีสถานบันเทิงเป็นร้านคาราโอเกะชื่อไดมอนด์ เค ที วี ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลร่วมกับเจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดค่ะเข้าตรวจค้นสถานบันเทิงนะคะช่วงกลางดึกที่ผ่านมา ตีสามค่ะนี่เพียบเลยนะคะนักเที่ยวชาวจีนสี่สิบแปดคนผู้หญิงสิบแปดผู้ชายสามสิบเปิดคาราโอเกะสี่ห้องมั่วสุมเสพยากันยาที่ว่ามีอะไรบ้างโคเคนเคตามีนยาอีแล้วก็ยาแฮปปี้หรือว่า happy water นะคะแล้วก็มีอุปกรณ์การเสพ สถานบันเทิงนี้เนี่ยเป็นแหล่งมั่วสุมเสพยาของนักท่องเที่ยวชาวจีนที่ส่วนใหญ่คือเป็นคนที่มีฐานะมีเงินนะคะแล้วก็จะไม่อนุญาตให้คนไทยเข้าไปใช้บริการเลยตำรวจเนี่ยเขาติดตามข้อมูลสถานบันเทิงนี้มาสองสัปดาห์แล้วนะคะ สืบทราบมาว่าพฤติการของผับนี้เนี่ยคล้ายๆกับผับจินหลิง
เป็นข่าวดังเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว
ใช่ค่ะที่เป็นจุดเริ่มต้นของขบวนการจีนเทาที่มีการแฉกันนั่นแหละ
ครับ
บอกพฤติกรรมคล้ายๆกันเลยแต่ว่านักเที่ยวที่ถูกจับกลุ่มเนี่ยไม่ได้เป็นกลุ่มเดียวกันทั้งหมดนะคะคือสี่สิบแปดคนนี่ไม่ได้มาด้วยกันทั้งสี่สิบแปดคนแต่เบื้องต้นสภาพแต่ละคนก็ดูอิดโรยค่ะ ก็ถามนักเที่ยวว่ารู้จักสถานบริการแห่งนี้ได้ยังไง เขาบอกว่ารู้จักโดยบังเอิญผ่านร้านอาหารย่านห้วยขวางตอนที่ไปนั่งกินข้าวกันไกด์แนะนำค่ะ ไกด์แนะนำมา ล่าสุดคุณบอมอภิวัตรลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะยังมีนักเที่ยวชาวจีนอยู่ในผับเยอะเลยค่ะเพราะเจ้าหน้าที่เขาก็ยังสอบปากคำกันอยู่อย่างใกล้ชิดพนักงานเสิร์ฟชาวไทยก็บอกว่าเพิ่งจะมาสมัครงานแล้วก็เพิ่งทำงานวันนี้วันแรกเลยก็ได้รับการแนะนำและชักชวนจากเพื่อนว่าที่เนี่ย ทิปดีทิปเยอะ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทต่อคืนแล้วเธอเองก็มีความสามารถด้านภาษาจีนด้วยก็เลยมาสมัครพนักงานส่วนใหญ่จะพูดจีนได้ค่ะแต่เธอไม่รู้นะว่าเจ้าของสถานบันเทิงเนี่ยคนไทยหรือว่าคนจีน
ส่วนมากก็มาดื่มแล้วก็จัดปาร์ตี้บ้างค่ะก็วันเกิดอะไรพวกนี้ค่ะทิปก็บอกว่าทิปดีค่ะก็อยู่ที่การบริการบริการดีก็ทิปหนักคนจีนมันสายเปย์อยู่แล้ว
เพื่อนทำมานานหรือยังครับทราบไหม
เห็นว่าประมาณอาทิตย์กว่าๆเนี่ยค่ะ
อ๋อเพื่อนเพิ่งเข้ามาไม่นาน
สามสี่พันต่อวัน
ต่อวัน
จะถามอยู่ว่าคนไหนพูดภาษาจีนได้ก็คือถ้าพูดภาษาจีนได้เนี่ยมันจะสื่อสารกับลูกค้าได้ง่าย
ได้คุยกับพนักงานบัญชีของสถานบริการแห่งนี้นะคะเขาบอกว่าผับเนี้ยด้านหน้าทางเข้าจะเป็นเคาน์เตอร์ต้อนรับลูกค้าข้างในจะแบ่งเป็นห้องคาราโอเกะแปดห้องค่ะเป็นเลขแบบแปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์สอง แปดศูนย์ห้า แปดศูนย์หก แปดศูนย์สาม ตองเจ็ดตองแปดแล้วก็ตองเก้า
อืม
อัตราค่าบริการค่ะห้องจะมีสามไซส์นะคะห้องขนาดเล็ก หกพันห้าร้อย บาท ห้องขนาดกลาง แปดพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทส่วนห้องขนาดใหญ่หรือว่าห้องสูทค่ะ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ใช้บริการได้หกชั่วโมงมีดีเจส่วนตัวมีเด็กเสิร์ฟประจำห้องคือคุณแค่จ่ายค่าห้องคุณได้ปาร์ตี้ไปเลยอะ ราคาสินค้าจะถูกชาร์จแพงมากเหมือนกันนะคะ เหล้าปกติขวดนึงมันหลักพันใช่ไหมคุณคิง
ครับ
นี่ขวดละ สองหมื่น ถึงหลักแสนค่ะ
โอ้
น้ำแข็งถังนึงเนี่ย เราเจอกันแปดสิบร้อยหนึ่งไหม
ใช่
ที่นี่ถังละสามร้อยนะคะน้ำดื่มขวดละร้อยค่ะค่าบริการต่อห้องราคาตกอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดหมื่น บาทต่อคืน
ห้องหนึ่ง สูงสุดก็เจ็ดแปดหมื่น ว่าเขากินเหล้าเหล้าขวดหนึ่งก็สองหมื่นกว่า
เหล้าขวดละสองหมื่นบาท
กะว่าบางคนเยอะเขาก็กินเหล้าห้าหกขวดก็มี
มันมีการใช้ยาเสพติดใช้อะไรไหม
ไม่มีค่ะ
อืมคือคือทางนี้ไม่ได้มีให้
ค่ะ ไม่มีค่ะ
แต่ถ้าทางลูกค้าจะเอามาเองเราก็ไม่ทราบ
เราก็ไม่ทราบใช่ค่ะ
อืมมีบริการยังไงฮะมีบริการแบบเด็กเอ็นเด็กอะไรอย่างนี้ไหมที่นี่
ไม่มีแต่นั่งเล่นก็ไม่มี
แต่ถ้าเขาจะเรียกมาเองก็ไม่ทราบ
เพราะ เขาจะเรียกเขาลูกค้าก็พามาเอง
เบื้องต้นพลตำรวจตรีอรรถพรวงศิริปรีดาผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งบอกว่ามีการตรวจยึดรถหรูของกลางได้หกคันนะคะรถบางคันมียาเสพติดซ่อนอยู่ด้วยหลังจากนี้เดี๋ยวต้องประสานล่ามชาวจีนมาสอบปากคำแล้วก็พาตัวนักเที่ยวทั้งหมดไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายค่ะ ตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้นะคะว่าที่นี่เนี่ยเปิดเป็นห้องให้มาปาร์ตี้เล่นยากันหรือว่ามีการขายยาให้นักท่องเที่ยวด้วยนะคะซึ่งสถานที่นี้เพิ่งเปิดได้เดือนเดียวเองค่ะโดยมีเจ้าของอาบอบนวดแล้วก็ห้องคาราโอเกะเป็นผู้มาเช่าล่าสุดผู้อำนวยการเขตห้วยขวางสั่งเพิกถอนใบอนุญาตเมรีอาบอบนวดห้าปีแล้วก็ปิดอาคารห้ามใช้สถานที่ห้าปีแล้วนะคะ
พอพูดถึงเรื่องอาบอบนวดเนี่ยนึกถึงใครครับ
คุณชูวิทย์ละสิ
อ่าแน่นอนครับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองเขาก็จะมีข้อมูล insight อะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะ
อ่า
ล่าสุดครับแถลงเปิดรายชื่อ
อุ้ย
อาจ่าย อาจ่ายคือใคร เห็นว่าเป็นชาวจีนที่พูดไทยได้ครับแล้วนายชูวิทย์เนี่ยอ้างว่า อาจ่ายเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังสถานบันเทิงไดมอนด์ เค ที วี ภายในเมรีอาบอบนวด เมื่อกี้นี้แหละครับที่เป็นข่าวแล้วก็โดนสั่งปิดใช่ไหมฮะ ทางด้านผอ.เขตห้วยขวางก็เพิกถอนใบอนุญาตไป แล้วคุณชูวิทย์เนี่ยอ้างว่ามีนายทุนจีนลงทุนเงินให้กับอาจ่ายไปประสานกับคนที่ชื่อว่าชายเล็ก จัดหาสถานที่ทำธุรกิจอาบอบนวด เปิดบริการดัดแปลงเป็นสถานบันเทิงในรูปแบบของคาราโอเกะหรูหราเลยครับแบบนี้ฮะด้านซ้าย
อืม
ชื่อในวงการก็จะเรียกว่า เค ที วี อันนี้เป็นชื่อในวงการที่เขาเรียกกัน
ค่ะ
โดยมีดีเจเปิดเพลงแล้วก็มีเด็กสาวชาวจีนมานั่งดื่มกินเป็นเพื่อน มียาเสพติด บางครั้งครับ ลักลอบเล่นพนันแล้วขายเป็นแพ็กเกจด้วยนะครับรูปแบบสมาชิกให้บริการเฉพาะคนจีน รูปแบบของผับ Diamond เค ที วี จะคล้ายคลึงกันกับผับจินหลิงนั่นแหละที่เคยถูกจับไปก่อนหน้านี้ ทีนี้ คุณชูวิทย์บอกเพิ่มเติมว่านอกจากอาจ่ายมีคนไทยที่ชื่อบังมัด
อืม
บังมัดเป็นคนกลางที่คอยรับเคลียร์ตำรวจ
อืม
แต่ Diamond เค ที วี มีการเคลียร์เจ้าหน้าที่ไม่ลงตัว ก็เลยทำให้ตำรวจหน่วยที่บุกเข้าไปนั่นนะครับ กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี เข้าไปตรวจค้น และคุณชูวิทย์ก็อ้างอีกครับว่ามีนายตำรวจระดับรองผู้กำกับที่มีชื่อเล่นอักษรย่อ หอหีบ เป็นแม่บ้าน คอยเก็บเงินส่งต่อให้กับคนที่สูงกว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่คุณชูวิทย์เนี่ยเขามีการแถลงลองฟังดูครับ
คุณมีใคร มีอาจาย แต่อาจายคือตัวละครตัวหนึ่งนะถามว่ามีใครอ่ะอาจายโทรมาแล้วยัง อ่ะยังอ่ะ คุณมีคนออกหน้าเสือโอเคคุณมีบางมัด นะ อ่าทีนี้คุณต้องเข้าใจก่อนว่าจิ้งหลิงเนี่ยมันใหญ่อันนี้มันมันไม่ถึงขนาดนั้นบุคคลนี้ที่เรียกว่าชายเล็ก ชายเล็กอยู่ในวงการมานาน นะครับชายเล็กมีเครือข่ายในเรื่องของผู้หญิงในอาบอบนวดบางมัดจะเป็นบุคคลสำคัญบางมัดจะเป็นคนออกหน้าให้เพราะว่าเวลาที่จะไปเคลียร์กับตำรวจหรือเคลียร์กับใครแล้วแต่เนี่ยจะต้องมีสายสัมพันธ์ ถ้าไม่มีสายสัมพันธ์เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปในโรงพักหรือไปรู้จักคนนู้นคนนี้ได้ โดยที่ ในพื้นที่นี้ก็ติดต่อกับรอง หอหีบ
คุณชูวิทย์บอกนะครับว่าราคาของการเคลียร์ไม่เท่ากันโดยเฉพาะสถานบันเทิงที่มีการเล่นยา แล้วก็อธิบายต่อไป โดยอ้างว่าตำรวจดสเนี่ยถือว่าเป็นหน่วยหนึ่งในกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่คุณชูวิทย์ ระบุว่ามีลักษณะเป็นเหมือนพ่อบ้าน แล้วคนในวงการธุรกิจสีเทาเขาจะรู้คำคำว่าพ่อบ้านเป็นอย่างดีว่าหมายถึงอะไรครับ
อืม
การเคลียร์เนี่ยคุณต้องเคลียร์เป็นเป็นส่วนของของส่วนแถวพหลโยธินเขาก็ต้องมีคนมาใช่ไหมมีคนมารับอีกใช่ไหมเออคือมันไม่มีใครหรอกที่มาเคลียร์ได้ คนเดียวหมด มา
แล้วมองว่าการที่ดสเข้าไปจับเนี่ยดสเนี่ยมันทะเลาะกับใครไหมถึงได้เข้าไปตีจับ
คือคือดสเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าดสคือระบบพ่อบ้านของบชน
คุณชูวิทย์ให้ข้อมูลไว้แบบนี้นะฮะ แล้วบอกด้วยครับว่าหลังจากนี้จะนำข้อมูลเกี่ยวกับสวยและนายทุนจีนส่งให้กับพรรคก้าวไกล ระหว่างการแถลงข่าวคุณชูวิทย์ยกหูโทรหา คุณรังสิมันต์โรมครับว่าที่สสพรรคก้าวไกล เพื่อฝากฝังให้ปราบปรามปัญหานี้หากได้เป็นรัฐบาลในอนาคตนี่ฮะยกหูพูดคุยกันเลยต่อหน้านักข่าวเลยครับเดี๋ยวมีความคืบหน้ามีคำชี้แจงจากหน่วยงานที่ถูกพาดพิงชื่อถึงเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไปด้วยครับ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ครับได้ได้โทร